แผ่นดินของราชัน แต่ใจมันยังเฝ้าคิดทำลาย คนใดเห็นไทยเป็นข้า ดูถูกชาติเชื้อชนถิ่นไทย แต่ยังฟังคำกินกอบโกยสินไทยไปเหยียดคนไทยเช่นทาสของมัน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน คนใดยุยงปลุกปั่น ไทยด้วยกันหวังให้แตกกระจาย ปลุกระดมมวลชนให้สับสนวุ่นวาย เพื่อคนไทยแบ่งฝ่ายรบกันเอง คนใดหลงชมชาติอื่น ชาติเดียวกันเขายืนข่มเหง ได้สินทรัพย์เจือจางก็ประหารไทยกันเอง ชาติอื่นเกรงดังญาติของมัน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน คนใดขายตนขายชาติ ได้โอกาสชี้ทางให้ศัตรู เข้าทลายพลังไทยให้สลายทางสู้ เมื่อศัตรูโจมจู่เสียที่มัน คนใดคิดร้ายราวี ประเพณีของไทยไม่ต้องการ เกื้อหนุนอคติเชื่อลัทธิอันธพาลแค่นำมันมาบ้านเมืองเรา หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน
สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนสบายดีพี่น้องทางสปปลาว พี่น้องลาวเชียนที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก กับทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกคนครับผมครับ สำหรับมื้อนี้ เฮาสิมาคุยมาลมกันคุยกัน ในหัวข้อเนาะมื้อนี้ ความรับผิดชอบของรัฐบาล และสภาความมั่นคงแห่งชาติ ประเทศไทย สภาความมั่นคงแห่งชาติ ประธาน สภาความมั่นคงแห่งชาติก็ นายกล่ะครับ แม่นบ่ครับ นายกก็เป็นหัวหน้ารัฐบาล ผู้ที่มีอำนาจในการสั่ง สภาความมั่นคงแห่งชาตินี่ครับ เป็นหน่วยงานหลักในการวางแผนและกำหนดนโยบายความมั่นคงของประเทศ เพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติแม่นบ่ครับ ผู้กำกับสูงสุดก็คือนายกรัฐมนตรี นี่ครับ ที่เรามาคุยมาลม กันมื้อนี้ ปัญหาที่มันเกิด ชายแดน ก็นี่แหละครับก็คือรัฐบาลครับ สมชนี่แหละครับ ที่เป็นคนกำหนดออกคำสั่งทุกสิ่งอย่าง ชายแดนแต่ก่อนทหารนะครับ ทหารสามารถที่สิ ผลักดันศัตรูได้ แต่ทุกมื้อนี้ ต้องรอ สมชรัฐบาลเลยครับ ในการที่ ผลักดันศัตรูออกไป หัวหน้า หรือว่าประธาน สมชก็คือนายกรัฐมนตรี โดยมีสมาชิกกา สิบเอ็ด สิบเอ็ดท่านณปัจจุบันนี้นะครับรองนายก ภูมิธรรม คนที่สอง เป็นรองประธาน คนที่สามก็ รัฐมนตรีกลาโหมเป็นสมาชิกกับคุณภูมิธรรมแม่นบ่ครับ กระทรวงการคลังสมาชิก กระทรวงต่างประเทศมาริกสมาชิก คมนาคมสุริยะสมาชิก ดิจิทัลสมาชิก มหาดไทยสมาชิก ยุติธรรมสมาชิก ผบ.ทหารสูงสุดสมาชิก เลขา สมช.เป็นสมาชิกและเลขา นี่คือหน้าตาสมาชิก สมช.ที่กำหนดทิศทางความมั่นคงนะครับ ที่มีการประชุมประชุมกันเนี่ยที่บอกว่ามีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาตินั่นแหละครับ คือความรับผิดชอบของรัฐบาล เพราะสมาชิกก็มาจากรัฐบาลที่มีอำนาจเอาเฮามาเบิ่งไทม์ไลน์เห็นบ่ครับ ที่เฮาเคยมีปัญหากับกัมพูชาบ่ต้องย้อนไปไกลก็ได้เอาแค่หกแปดนี่แหละครับ ผู้กำหนดนโยบายกับรัฐบาลกับสมช.เห็นบ่ครับสองห้าหกแปดชายแดนร้อนระอุตั้งแต่เผาศาลาตีมุกมาเห็นบ่ครับ ฝ่ายยุทธศาสตร์ก็คือรัฐบาลในการกำหนดวางแผนนโยบาย ถ้าเกิด สมช.รัฐบาลเข้มแข็งแม่นบ่ครับ ปัญหาเหล่านี้มันสิบ่หมักหมม และสิบ่เป็นปัญหาบานปลายขึ้นมาถึงขนาดนี้ เขาล้ำ ล้ำที่มา ทหารฝ่ายยุทธวิธีทำได้แค่เพียงประท้วง ต้องรอคำสั่งจากสมช.เห็นบ่ครับ มันบ่คือสมัยตั้งแต่ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่นว่าพลโทกนกสมัย สองห้าห้าศูนย์ พุ่นครับ สมัยนั้นสามารถผลักดันได้เลย เพราะว่าอำนาจยังอยู่ที่ทหารในพื้นที่ ณ ปัจจุบันนี้ต้องเอาเข้าสมช.ก่อน แค่เรื่องปิดเปิดด่านเห็นบ่ครับ นะนี่ มันเจ็บปวดใจก็คือที่เห็นบ่ครับ นายก ผู้นำฝ่ายยุทธศาสตร์ของประเทศไทยเฮา เป็นประธานสมช.ไทยเฮาอีก เห็นบ่ครับ
ได้รถไปได้
ถ่ายรูปมาตามสบายนะครับแล้วเจอกันที่รถเลย
เที่ยวเฉยเที่ยวเที่ยวเฉย
ไม่ต้องทักท้วงกันมั่งอ่ะดีแล้ว
ที่เนี่ยตกลงกันคือไงที่เนี่ยตกลงคือไงคุณแค่มาเที่ยวแล้วก็ลงไปแค่นั้น
เออต้องทักท้วง
เราตกลงกันยังไง แค่มาเที่ยวแล้วก็ลงไปมีเวลาเก้าโมงถึงบ่ายสามแค่นั้นแค่นั้นเออแค่นั้นแหละ
สงสารพี่น้องทหารเฮาบ่ครับ ในการทำหน้าที่รักษาอธิปไตย แต่ฝ่ายผู้มีอำนาจ ก็เป็นตามที่ข่าวนะ ปัญหามันเลยมักหมมขึ้นมา มักหมมขึ้นมาจนสิเกิดการปะทะนี่แหละครับ ทหารบ่ยอมในพื้นที่ละ มันมักหมมมันก็เกิดจากฝ่ายยุทธศาสตร์ที่ผมเคยว่ามา
ตุบาท
แค่นี้
อืม
บอกว่าไม่อยากให้ไม่อยากให้ uncle ไปฟังเอ่อคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา เพราะว่าพอไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่าง
ฟังยามไหนแล้วมันเจ็บปวดใจคักอดีเลยครับ เห็นบ่ครับ ประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติ ผู้นำรัฐบาล เห็นบ่ครับ มันเจ็บปวดใจขนาดใดพี่น้องชาวไทย จึงเป็นที่มาเห็นบ่ครับ นี่แหละ สว เพิ่นก็เลยทำหน้าที่ของเพิ่นและตอนนี้ มื้อนี้ ประธาน สวได้ไปยื่นต่อ ศาลรัฐธรรมนูญแล้วแม่นบ่ครับ ท่านมงคลสุรสัจจะเพิ่นไปยื่นและ ถอดถอน คุณพิธานะครับ คุณพิธา คุณพิธาแค่สิ สิแก้กฎหมายซื่อๆนะครับ คุณพิธา ความผิด โดนข้อหาล้มล้างการปกครองเลยเด้ คุณพิธาเห็นบ่ครับ นี่นะ ที่พี่น้องได้รับเสพข่าว เบิ่งข่าวมา จาก สื่อแขนงต่างๆแม่นบ่ครับ อืม พี่น้องลองพิจารณาเบิ่ง เป็นผู้นำรัฐบาล ประธานสมช ประธานวุฒิเพิ่นก็ได้ไปยื่น ต่อศาลรัฐธรรมนูญเรียบร้อย คือที่มาเป็นอย่าง ปัญหาทุกอย่างมันสะสมกันนี่แหละครับ เลยมาเห็นมาเว้า มา โอ้ลมคุยกับพี่น้องให้เห็นภาพชัดๆเลยคือว่าคนที่กำกับคอนโทรลแท้จริงนั่นก็คือนี่แหละครับ รัฐบาล สมช สมชมาจากไสก็แต่งตั้งมาจากรัฐบาลเห็นบ่ที่คอนโทรล ทหารที่อยู่ชายแดนของเฮาเห็นบ่แม่ทัพภาคที่สองเพิ่นรอคำสั่งอย่างเดียว เพิ่นเฮ็ดหยังบ่ได้ ถ้าเพิ่นสิยิงตูมตามขึ้นมาก็นั่นแหละ ผลักดันก็ต้องรอคำสั่ง ผู้กำหนดนโยบายคำสั่งลงไป จนเพิ่นเขาเจ้าจนสิทนบ่ไหวแล้วพี่น้องทหารเฮาเห็นบ่ครับ นี่ ผู้ที่รับผิดชอบ คุณต้องรับผิดชอบ ที่ทำให้เกิดความเสียหายในครั้งนี้แม่นบ่ครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ทหารกัมพูชาเนี่ยอยู่เต็มชายแดนเลยนะครับ ทหารเฮาจังแม่ทัพเพิ่นยังว่าตอนนี้เฮาก็ระดมลงไปคือกัน ทหารกัมพูชาบ่ได้ถอยออกจากแนวเลยเด้อครับ ขนอาวุธเข้ามานะ แต่เฮาบ่ได้รับการแก้ไขหยังเลย คำว่าบ่ได้รับการแก้ไขก็การตอบโต้ การตอบโต้ก็ตอบโต้แบบใด respect บ่หรือหยัง deeply มันคือโอ้อ่อนแบบบ่บ่มีหยังสิไปอิหยังเขาเลยนะครับ ศัตรูจ่อคอหอยเฮาเลย มื้อนี้ล่าสุดนี่นี่มื้อนี้ล่าสุด กัมพูชาพร้อมทหารขึ้นมาร้องเพลงเห็นบ่ครับ ที่เห็นข่าวกันแต่กลางเว็นนะ อยู่บนโตปราสาทตาเมือนทมนะเห็นบ่ครับ มาทำกิจกรรมพี่น้องทหารเฮาโคตรอดทนเลยโหนี่ผมนี่สุดยอด แต่ฝ่ายยุทธศาสตร์ก็คือรัฐบาลกับ สมช.เพิ่นนี่แหละ เงียบ เงียบอย่างเดียวเลย สมสมควร สมควรที่สุดและที่จะต้องลาออกแม่นบ่ครับ ห้ามยุบสภา และก็ขอโทษพี่น้องประชาชน ให้ลาออก เพราะกระบวนการประชาธิปไตยอยู่ในนั้น เพิ่นก็สิเลือกสรรหานายกคนใหม่ขึ้นมาแม่นบ่ครับ แต่ถ้าเกิดยุบสภายังรักษาการอยู่นะครับ ถ้ายุบสภานะยังรักษาการ แต่ถ้ารักษาการ เลือกตั้งสมัยหน้า เอาพี่น้อง พี่น้องคิดว่า พรรคเพื่อไทยสิมาบ่ มันเป็นไปบ่ได้ ก็พยายามยื้อกันไว้สุดๆตอนนี้ คือบ่ต้องการสิลงเลือกตั้งใหม่ ก็คือยุบสภานี่บ่ บ่ต้องการ เพราะเวลาหาเสียง ทั้งคลิป ทั้งทุกอย่าง มันบ่ได้เกิดครับ ก็เลยยื้อสุดๆจนไปบอกออกข่าวกันมาเห็นบ่ครับ บอกว่า โอ้ย ให้สามัคคีกัน เดี๋ยวสิเกิดการรัฐประหาร นั่น ทั้งที่ก่อนหน้านี้เคยมีบ่ ที่ว่าสิเว้า เอ่อ ออกกันมาลักษณะนี้แม่นบ่ครับ เกี่ยวกับรัฐประหาร แต่ว่าเดี๋ยวเศรษฐกิจจะไม่โต เพราะว่าว่าไปพุ่นอีก มันบ่แม่นเลย คนละประเด็นเลย บ่ายเบี่ยงไป เพราะว่าจั่งใดรอบหน้า พรรคที่สิมาแรงกันเนี่ย สีน้ำเงินภูมิใจไทยแม่นบ่ครับ อ่า พรรคประชาชน สีส้ม อ้าว นั่นแหละครับ สมัยหน้าลงหาเสียงนี่ คลิปว่อนเลยครับ ที่อยากได้อะไรเนี่ย เดี๋ยวจัดให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ลอง ลองเบิ่งเด้อครับ เด้อ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ ความรับผิดชอบนี่คือเฮาต้องเปลี่ยน เฮาต้องเปลี่ยนผู้นำโดย ผมก็บ่สนับสนุนให้มีการที่แบบ ให้ไปตามประชาธิปไตยเลือก ตัวแทนนายกขึ้นมาใหม่ เลือกนายกคนใหม่ แม่นบ่ครับ ในระสภาก็บ่ผิด เพื่อเฮาได้ผู้นำผู้ใหม่สิได้มี เอ่อ วิสัยทัศน์แม่นบ่ครับ วิชั่นที่สิเออนำในด้านเป็นผู้นำของทหารพระราชาของเฮาในการที่ต่อสู้กับศัตรู บ่แม่นว่าสิว่าลูกน้องเจ้าของเป็นฝ่ายตรงข้ามไปบอกศัตรู โอ้ นี่แหละคือที่มาวันนี้มาเว้าให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะ สิไปเกิดความรู้สึกว่าเออต้องให้นายกทำหน้าที่ต่อไปต่อ บ่แม่นครับ บ่แม่น ต้องแสดงความรับผิดชอบเลย ลาออก และก็ให้สภาเลือกนายกใหม่ สรรหาเลือกนายกใหม่ ในสิ่งที่ถูกต้องที่เฮาสิฟ้าวขับเคลื่อน เพราะศัตรูยังจ่อคอหอยเฮาอยู่เด้ อยู่หน้าบ้านเฮาอยู่เด้ แม่นบ่ครับ เอฟ ซี ความคิดทั้งหลายของจี้เนี่ยที่ผมให้เห็นภาพเนี่ยผมบ่บ่เว้าฮอดเนาะ อันนี้คือเว้าถึงว่าความรับผิดชอบต้องฝ่ายยุทธศาสตร์คือรัฐบาลและก็สมช สมชสภาความมั่นคงแห่งชาตินี่มาจากไสก็มาจากรัฐบาลที่แต่งตั้งนายกเป็นประธานสมช เห็นบ่ครับ นั่นแหละ ปัญหาชายแดนทุกมื้อที่มันเป็นอ่อนปวกเปียกอยู่ก็เพราะทีมของรัฐบาลสมเหตุสมผลได้ที่ถอดถอนจากตำแหน่งนะครับ แม่นบ่ครับ และก็ข้อล่างเนี่ยผมบ่อ่านได้ให้ เอฟ ซี อ่านเอาเด้อ นี่แหละเอาเดี๋ยวมื้อเดี๋ยวมื้ออื่น เดี๋ยวก็สิมาลมกับคุยกับพี่น้อง เอฟ ซี ไลฟ์สไตล์บายสิทธิศักดิ์อีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าความรับผิดชอบทั้งเบิดนี่ก็คือมาจากสอง สองแหล่งนี้ แต่ผู้ปฏิบัติหน้าที่คือทหารพระราชาของเฮาที่อยู่ตามชายแดนนี่ต้องรอคำสั่งของนี่ ความรับผิดชอบสถานเดียวลาออกครับ และก็สมัยหน้านะ ถ้าเป็นลักษณะนี้ถ้าเกิดยุบสภาก็เลือกตั้งใหม่ก็จอด เอา มื้อนี้ก็สิขอจบการคุยในเรื่อง ความรับผิดชอบของรัฐบาลและก็ สมช. ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพี่น้องมีความคิดเห็นแนวใดก็กดคอมเมนต์ กดไลค์เข้ามา โอ้ลมคุยกัน แนะนำกันบอกกันเนาะครับพี่น้อง พี่น้องชาวไทยเฮาทุกคนให้ฮักสามัคคีกันยามศัตรูจ่อคอหอยอยู่หน้าบ้าน หลังบ้านของเฮา แม้แต่คนในประเทศของเฮาเอง ต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันเด้อครับเด้อ เอาสำหรับมื้อนี้ ไลฟ์สไตล์บายสิทธิศักดิ์กสิขอจบการไลฟ์สดที่มาของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นให้พี่น้องฟังสำนึกก่อนมื้อนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมาไลฟ์กับพี่น้องอีกเทื่อนึงสำหรับมื้อนี้ขอขอบอกขอบใจขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ สวัสดีครับ สบายดี ขอบคุณครับ